หนุ่มศรรามเดือดซัดชาวเน็ตจ่อดำเนินคดีหลังพูดถึงน้องวีจิแบบนี้ ยิ่งโตยิ่งสวยและก็มีแฟนคลับเอ็นดูจำนวนมากอย่างน้องวีจิ ลูกสาวของหนุ่มศรราม เทพพิทักษ์และกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์โดยเราจะได้เห็นพัฒนาการและความน่ารักของน้องวีจิอยู่บ่อยครั้ง ผ่านทางอินสตาแกรมของคุณพ่อและคุณแม่ มีพี่ๆแฟนคลับติดตามจำนวนมาก แต่ล่าสุดเนี่ยเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งแอบอ้างว่าน้องวีจินั้นเป็นหลานของตน ทางด้านหนุ่มศรรามนั้นก็ได้โพสต์หลักฐานลูกสาวถูกแอบอ้าง และยังวิจารณ์หนุ่มอีกด้วย โดยชาวเน็ตรายนี้ได้คอมเมนต์ TikTok หนุ่มว่า ไอ้หนุ่มยังไงก็อย่าด้อยค่าแม่หลานกูนะ คือแม่ก็คือแม่ โดยหนุ่มศรรามนั้นได้ซัดกลับไปว่า มึงเป็นใครวะมาอ้างว่าลูกกูเป็นหลานมึง มึงต่างหากอย่ามายุ่งกับลูกกูกับกู และนอกจากนี้หนุ่มศรรามนั้นก็ยังได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวต่อว่า กว่าจะพาชีวิตลูกออกมาจากสถานการณ์เลวร้ายนั้นได้ ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ ที่ให้โอกาสและอดทน พังทั้งครอบครัวสภาพจิตใจความปลอดภัยแทบสิ้นเนื้อประดาตัว กว่าจะมาตั้งต้นกันสองคนพ่อลูกกันใหม่ คุณมีสิทธิ์หรือหน้าที่อะไรหรือที่มาออกความคิดเห็นเพื่อให้เราสองคนกลับไปอยู่ที่จุดเดิมด้วยคำหยาบคาย มันถูกต้องแล้วหรือสำหรับคอมเมนต์ลักษณะนี้ทั้งหมดรอดำเนินคดีนะครับ ตั้งใจทำงานดูแลแม่เลี้ยงลูกให้ดี ซามูไรพ่อลูกอ่อนติดดินแต่บินได้สองกายหัวใจเดียว ท่ามกลางชาวเน็ตเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันจำนวนมากเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ